สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูก้อยนะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมในการเรียนวิชาสังคมมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งก็คือแบบฝึกหัดวิชาสังคมนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 2นะคะ อุปกรณ์การเรียนปากกานะคะปากกาแดงปากกาน้ำเงินนะคะ ไม้บรรทัด ดินสอยางลบลิควิดนะคะ เตรียมให้เรียบร้อย เตรียมกันหรือยังคะ นักเรียนเตรียมแล้ว เราก็เข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ เราก็จะขึ้นในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจนะคะ ก่อนอื่นนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้นะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในเรื่องของ ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจนะคะ นักเรียนสามารถอธิบายนะคะ ความหมายและความสำคัญของภาษีจำแนกประเภทของภาษี เห็นความสำคัญในการเสียภาษี เพื่อเป็นรายได้ในการพัฒนาประเทศ มาดูนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องของภาษีนะคะ ความหมายและความสำคัญของภาษี มาดูความหมายของภาษีนะคะ ภาษีเป็นเงินรายได้ที่รัฐจัดเก็บจากประชาชน เพื่อใช้ในการพัฒนาประเทศนะคะ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น ทำไมนะคะทำไมเราจะต้องเรียนภาษี เรียนทำไม ภาษีคืออะไร จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของนักเรียนหรือไม่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะคะ ว่าภาษีคืออะไร ทำไมนะคะ เราต้องเรียนภาษี ภาษีมีความจำเป็นบ้างแค่ไหนนะคะ มาดูเรื่องนะคะ เรื่องแรก หัวข้อแรก หัวข้อที่เราจะเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ ก็คือความหมายและความสำคัญของภาษีนะคะ ซึ่งครูนะคะก็มีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้ดู ไปดูกันเลยค่ะ
ถนนยาวสุดสายตาเลยนะเนี่ย ตอนกลางคืนก็มีไฟส่องสว่างไสวตามทางไปหมด โรงพยาบาลก็มีคนเยอะแยะ ที่โรงเรียนก็ดูร่มรื่น มีนักเรียนตั้งใจเรียนหนังสือกันใหญ่เลย สิ่งก่อสร้างเหล่านี้สร้างมาจากเงินภาษีของประชาชนกันเหรอเนี่ย ว้าว
สวัสดีครับน้องๆ เมื่อสักครู่เจอสิ่งก่อสร้างต่างๆที่รัฐสร้างเพื่อบริการประชาชนมากมายเลยนะครับ ซึ่งสร้างมาจากภาษีของประชาชนด้วย เงินภาษีของเราได้นำมาใช้ประโยชน์จริงๆด้วยนะครับ และผู้ที่ได้รับประโยชน์นั้นก็คือพวกเราเองนั่นแหละครับ เอ๊ะ น้องๆจำกันได้หรือเปล่าครับว่าภาษีก็คือเงินที่รัฐบาลเรียกเก็บจากผู้ที่มีรายได้ตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้ เพื่อนำไปใช้พัฒนาประเทศในด้านต่างๆ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในประเทศให้ดีขึ้นนั่นเองครับ เงินที่รัฐบาลจัดเก็บได้ก็จะนำไปใช้ประโยชน์ในหลายๆ ด้าน เช่น ใช้พัฒนาประเทศในด้านต่างๆ ใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีความสะดวกสบาย โดยการนำไปสร้างสะพาน สร้างถนน สร้างโรงเรียน สร้างโรงพยาบาล สร้างระบบไฟฟ้า รวมทั้งนำไปสร้างสาธารณูปโภคต่างๆ ที่เราสามารถใช้บริการได้ และนอกจากนี้เงินภาษียังนำไปให้บริการดูแลความปลอดภัย นำไปช่วยในเรื่องของการศึกษาและการรักษาพยาบาลครับ ดังนั้นเราก็ควรดูแลรักษาสิ่งเหล่านี้ที่รัฐได้จัดหามาให้ เพราะได้มาจากเงินภาษีของคุณพ่อคุณแม่เรานั่นเองครับ ทีนี้น้องๆก็เข้าใจกันแล้วนะครับว่าภาษีเป็นเงินที่รัฐบาลเรียกเก็บจากนิติบุคคล หรือผู้ที่มีรายได้ตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด เพื่อนำมาใช้จ่ายในการพัฒนาประเทศ การเสียภาษีจึงเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนที่ต้องปฏิบัติและเป็นสิ่งที่เราทุกคนดูแลและรักษาไว้ครับ เมื่อเราทำงานมีรายได้เราก็ต้องเสียภาษีครับ อย่างเช่นคุณพ่อของเพลินเป็นคุณหมอ มีรายได้ก็จำเป็นต้องนำเงินส่วนหนึ่งมาเสียภาษี ครูไพลินมีอาชีพเป็นครูสอนหนังสือ ได้รับเงินเดือนก็ต้องเสียภาษีด้วยเช่นเดียวกัน แต่เพลินที่เป็นนักเรียนยังไม่มีรายได้ก็ไม่ต้องเสียภาษีครับ
น้องๆ คะ เงินที่ภาษีรัฐบาลจัดเก็บนั้น ก็มีอยู่หลายประเภทเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ามีภาษีอะไรบ้าง แต่ว่าก่อนอื่นให้น้องๆช่วยกันระดมสมอง แสดงความคิดกับกิจกรรมนี้กันก่อนค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆทราบไหมครับ ภาษีมีกี่ประเภทอะไรบ้าง
น้องๆ คะ มีกิจกรรมหลายอย่างเลยนะคะ ที่เราจะต้องเสียภาษี ซึ่งภาษีที่ราชการจัดเก็บอยู่นั้น ก็มีอยู่หลายประเภทค่ะ อย่างแรกนะคะ คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ที่เป็นภาษีที่เรียกเก็บจากผู้ที่มีรายได้ตามที่รัฐกำหนดนั่นเองค่ะ อย่างที่สองคือ ภาษีเงินได้นิติบุคคลค่ะ ที่เป็นภาษีเรียกเก็บจากบริษัทต่างๆ ที่คิดมาจากกำไรที่บริษัทนั้นได้รับค่ะ ผู้ที่เสียภาษีชนิดนี้ก็เป็นพวกบริษัท ห้างร้านต่างๆ ค่ะ อย่างที่สามคือ ภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ ที่เป็นภาษีเรียกเก็บจากการซื้อสินค้าและบริการนั่นเองค่ะน้องๆ อย่างเช่น การไปซื้อสินค้าตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ ซูเปอร์มาร์เก็ต การไปทานอาหารที่ร้านอาหารค่ะ น้องสังเกตได้จากใบเสร็จที่ได้รับนะคะ จะมีรายการจัดเก็บภาษีบันทึกไว้ด้วยค่ะ อย่างที่ 4 คือ ภาษีบำรุงท้องที่ค่ะ ที่เป็นภาษีที่เรียกเก็บจากผู้ที่เป็นเจ้าของที่ดิน ตามที่ดินที่ตนมีอยู่ค่ะ คุณพ่อของพลอยเป็นเกษตรกร มีที่ดินในการทำสวน ทำไร่ คุณพ่อของพลอยจึงต้องเสียภาษีชนิดนี้ด้วยค่ะ อย่างที่ 5 คือ ภาษีโรงเรือนค่ะ ที่เป็นภาษีที่เรียกเก็บจากเจ้าของที่ที่มีโรงเรือน หรือสิ่งปลูกสร้างอื่นให้เช่าค่ะ อย่างเช่น ร้านของอาแปะขายของชำ ที่บ้านเปิดเป็นร้านขายของชำ มีรายได้จากที่อยู่อาศัยด้วย ก็ต้องไปเสียภาษีชนิดนี้ด้วยค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ คือ ภาษีสรรพสามิตค่ะ ที่เป็นภาษีที่กฎหมายกำหนดให้กรมสรรพสามิตเรียกเก็บจากสินค้าที่ผลิตหรือนำเข้า อย่างเช่น บริษัทต่างๆ ที่นำเข้าสินค้าต่างประเทศ เข้ามาขายในประเทศ ก็จะต้องเสียภาษีชนิดนี้ด้วยนั่นเองค่ะ
มีภาษีมากมายหลายประเภทเลยใช่ไหมครับน้องๆ วันนี้พลอยก็เรียนเรื่องภาษีเหมือนกัน แต่พลอยยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นัก จึงขอให้คุณพ่ออธิบายเพิ่มเติมระหว่างที่คุณพ่อมารับกลับบ้านครับ
คุณพ่อคะ คุณพ่อต้องจ่ายภาษีด้วยใช่ไหมคะ
จ่ายสิลูก พ่อทำงานมีรายได้ พ่อก็ต้องจ่ายภาษีให้แก่รัฐบาลด้วย
วันนี้หนูเรียนเรื่องภาษีที่โรงเรียนด้วยค่ะ แต่ว่ายากจัง คุณพ่อช่วยสอนหนูหน่อยสิคะ
ได้สิจ้าลูก พลอยยังเป็นนักเรียนไม่มีรายได้ ก็จะยังไม่ต้องจ่ายภาษีจ้า แต่ว่าถ้าพลอยไปซื้อสินค้าที่เขามีใบเสร็จให้ อาจจะมีการหักค่าภาษีไปด้วยนะจ๊ะ เป็นภาษีประเภทภาษีมูลค่าเพิ่มนะ
ตามห้างสรรพสินค้าใช่ไหมคะคุณพ่อ วันนี้คุณครูก็บอกค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนะคะก็จบลงไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ เราก็มาสรุปนะคะ คลิปวิดีโอกันนะคะมาดูนะคะความสำคัญของภาษีนะคะ ความสำคัญนะคะเพื่อเป็นรายได้สำหรับพัฒนาประเทศในด้านต่างๆนะคะ 2. ใช้เป็นเงินเดือนของข้าราชการนะคะ 3. เพื่อควบคุมนะคะการบริโภคของประชาชนภายในประเทศค่ะ เราก็มาดูประเภทของภาษีนะคะประเภทของภาษีนะคะจะแบ่งเป็นหัวข้อหลักใหญ่ๆนะคะก็คือ2ประเภทก็คือภาษีทางตรงและภาษีทางอ้อมนะคะภาษีทางตรงก็คือภาษีที่รัฐจัดเก็บจากประชาชนผู้มีรายได้ ผู้เสียภาษีไม่สามารถผลักภาระไปให้ผู้อื่นรับผิดชอบได้นะคะ 2. ภาษีทางอ้อมนะคะก็คือภาษีที่รัฐเรียกเก็บจากผู้ที่มีหน้าที่ที่ต้องเสียภาษีผู้เสียภาษีสามารถผลักภาระไปให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเสียแทนได้ อย่างเงี้ยก็คือภาษีทางตรงเนี่ยก็คือผู้เสียภาษีก็คือจะต้องชำระเองนะคะให้คนอื่นชำระให้ไม่ได้แต่ว่าภาษีทางอ้อมนะคะก็คือสามารถผลักภาระก็คือ ให้ญาติให้คนอื่นเสียภาษีแทนได้นะคะ มาดูภาษีทางตรงนะคะแต่ละประเภทภาษีทางตรงนะคะจะมี2ประเภทก็คือ1นะคะภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาคืออะไรนะคะก็คือภาษีที่จัดเก็บจากผู้ที่มีเงินเดือนนะคะมีค่าจ้าง2นะคะภาษีเงินได้นิติบุคคลภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะก็คือภาษีที่เก็บจากบริษัท ธุรกิจนะคะห้างหุ้นส่วนต่างๆภาษีประเภทที่2นะคะก็คือภาษีทางอ้อมภาษีทางอ้อมเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ประเภทนะคะ1ก็คือภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีมูลค่าเพิ่มคืออะไรนะคะก็คือภาษีที่เรียกเก็บจากผู้ซื้อสินค้าและบริการนะคะ 2. ภาษีธุรกิจเฉพาะคืออะไรนะคะก็คือภาษีที่เก็บจากธุรกิจเฉพาะอย่างเช่นธนาคารโรงรับจำนำเป็นต้นนะคะ 3. นะคะอากรสแตมป์อากรสแตมป์คืออะไรก็คือภาษีที่จัดเก็บในรูปของอากรสแตมป์นะคะ มาสู่การทำแบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดของนักเรียนขึ้นมาเลยค่ะนะคะแบบฝึกหัด สังคมวิชาสังคมนะคะชั้นป .6 นักเรียนเปิดขึ้นมาที่หน้า181นะคะ เปิดขึ้นมาได้ยังเอ่ยเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็มาดูนะคะ เป็นกิจกรรมนะคะเกี่ยวกับเรื่องของภาษีและหน่วยงานที่จัดเก็บภาษีข้อที่1ถามว่านักเรียนโยงเส้นจับคู่ข้อความที่สัมพันธ์กันนะคะมันก็จะมีช้อยมาให้นะคะ ช้อยที่1เงินที่รัฐบาลเรียกเก็บจากประชาชนนะคะที่มีรายได้ 2นะคะภาษีทางตรงและภาษีทางอ้อม 3. การนำเงินภาษีไปใช้ในการพัฒนาประเทศ 4. นะคะ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นและรัฐบาลกลาง เขาก็จะให้ช้อยมานะคะอันไหนคือความหมายของ ความสำคัญของภาษีนะคะ 2. หน่วยงานที่จัดเก็บภาษีมีหน่วยงานอะไรบ้างนะคะ ความหมายของภาษี ช้อยตัวไหนคือความหมายของภาษีนักเรียนก็ขีดเส้นโยงไปนะคะและ4นะคะประเภทของภาษีนะคะโดยนักเรียนใช้ปากกาแดงนะคะและไม้บรรทัดนะคะขีดโยงเส้นนะคะไปหาข้อความนะคะเช่นนะคะประเภทของภาษีมีภาษีประเภท มีอะไรบ้างครูสรุปมาให้แล้วนะคะข้างต้น หวังว่านักเรียนคงจะทันนะคะเสร็จกันแล้วเนาะต่อไปนะคะแบบฝึกหัดข้อที่2นะคะหน้า182นะคะให้นักเรียนยกตัวอย่างที่สิ่งก่อสร้าง นะคะที่สร้างขึ้นจากเงินภาษีโดยบันทึกลงในแผนภาพความคิด มันก็จะมีช่องนะคะ มีสิ่งก่อสร้างอะไรบ้างนะคะที่สร้างขึ้นจากเงินภาษีนักเรียนก็ยกตัวอย่างแล้วก็เขียนลงไปตามช่องว่างนะคะ มีอะไรบ้าง ครูยกตัวอย่างให้นะคะนะคะเช่น โรงเรียนโรงพยาบาลนะคะสวนสาธารณะ รถไฟ ถนนสะพานเป็นต้นนะคะส่วนที่เหลือก็ให้นักเรียนเขียนลงไปตามช่องเอาเองนะคะทันไหมคะ หวังว่านักเรียนคงจะทันนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 2.1 นักเรียนยกตัวอย่างมาแล้วมันก็จะมีคำถามขึ้นมาอีกนะคะให้นักเรียนอีก3ข้อข้อที่ 2.1 นะคะถามว่านักเรียนต้องการให้รัฐบาลนำเงินภาษีของประชาชนไปทำประโยชน์อะไรเพิ่มเติมบ้างก็คือจากที่นักเรียนยก ตัวอย่างมานะคะก็คือที่ยกตัวอย่างมานักเรียนอาจจะเคยได้ยินแต่ว่านักเรียนจะนำนะคะต้องการอะไรเพิ่มเติมจากที่นักเรียนยกตัวอย่างมาให้นักเรียนเขียนลงในข้อที่ 2.1 นะคะต่อไปข้อ 2.2 ถามว่าการมีสาธารณูปโภคที่ รัฐบาลสร้างนะคะก่อให้เกิดผลอย่างไรนะคะ รัฐสร้างสาธารณูปโภคต่างๆนะคะโรงพยาบาลโรงเรียนนะคะสะพานถนนเนี่ย นะคะก่อให้เกิดผลอย่างไรต่อนักเรียนนักเรียนก็เขียนลงไปนะคะ ต่อไปข้อที่ 2.3 นะคะถ้ารัฐบาล ให้มีสาธารณูปโภคต่างๆตามที่นักเรียนต้องการแล้วนักเรียนจะใช้สิ่งเหล่านั้นอย่างไรเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ นักเรียนก็เขียนประโยชน์ลงไปนะคะส่งผลต่อนักเรียนยังไงบ้างนะคะ ต่อไปหน้าที่ 83นะคะ ข้อที่ 3 ให้นักเรียนนะคะเขียนอธิบายเกี่ยวกับความหมายนะคะของภาษีลงไปในแผนภาพความคิดนะคะ มันก็จะเป็นประเภทของภาษีเนาะ ช่องแรกนะคะให้นักเรียนบอกความหมายของภาษีนะคะซึ่งคุณครูก็สรุปไว้ข้างต้นแล้วนะคะ ภาษีคืออะไรนะคะ ก็คือเงินนะคะที่รัฐบาลเรียกเก็บจากประชาชนนะคะที่มีรายได้มาพัฒนาประเทศนักเรียนก็เขียนลงไปนะคะ ต่อไปภาษีทางตรงนักเรียนก็เขียนความหมายของภาษีทางตรงว่าคืออะไรนะคะ ภาษีทางตรงแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ ครูบอกให้แล้วเนาะ นักเรียนก็เขียนนะคะภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาคืออะไรให้นักเรียนเขียนความหมายลงไปนะคะและ3ภาษีเงินได้นิติบุคคล คืออะไรนะคะให้เขียนความหมายของภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ คืออะไรเขียนลงไปนะคะต่อไปประเภทที่2ค่ะภาษีทางอ้อมนะคะนักเรียนก็เขียนความหมายของภาษีทางอ้อมลงไปนะคะภาษีทางอ้อมนะคะก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะซึ่งครูยก ในชั้นป.6 เนี่ยครูยกมาแค่2ตัวอย่างนะคะ ก็คือให้นักเรียนเขียนความหมายของภาษีมูลค่าเพิ่มคืออะไรนะคะและ2ก็คือภาษีศุลกากรภาษีศุลกากรคืออะไรนะคะให้นักเรียนเขียนความหมายลงไป เสร็จหรือยังคะ หวังว่านักเรียนคงจะทันนะคะถ้ามีอะไรไม่เข้าใจนะคะก็สามารถทักถามคุณครูได้ส่วนตัวนะคะทาง IG ทาง Facebook นะคะหรือ LINE ก็ได้ เสร็จก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ แล้วเรานะคะก็มาพบกันในชั่วโมงเรียนออนไลน์นะผ่านโปรแกรม Zoom LINE นะคะในวันอังคารและวันพฤหัสบดีค่ะซึ่งจะมีให้นักเรียนเข้าอยู่3ช่วงเวลานะคะเวลาที่1ก็คือ 9 นาฬิกานะคะถึง 9 นาฬิกา40 นาที รอบที่2นะคะก็คือเวลา 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา40 นาทีและรอบที่3นะคะเวลา 14 นาฬิกาถึงเวลา 14 นาฬิกา40 นาทีนะคะนักเรียนสามารถเลือกเข้านะคะ3ช่วงเวลานี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมมาเรียนกันนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในชั่วโมงหน้า วันนี้นะคะ see you next time bye ค่ะ